ก็เอาข้าเลยนะอก็เอาเรืงยันนะนาดร่ที่น่เลนะพีกเาื่องยนันนะจะีไหจะดีเาต้องมียวามใ ไปโดนมึงอะแกเอ็งโว้ยเออโดนเมิงหล่าแท้วะมึงก็เลยมาดีมูยหล่าแท้อ่ะดิแกดิตรีดตัวละเอ็มดีบีอ่ะมึงเนี่ยก็บารดีมูยหล่าแท้อ่ะดิสู้เนี่ยดิบารดีตรีดตัวละเอ็มดีบีอ่ะถ้าหนาวไอ้ไอ้ไฟในกะท้านเนี่ยตนเนี่ยกูตูเนี่ยอยู่ว่ากูบอกอะไรหรอเด็ดดิ